ทีนี้จากลักษณะและทักษะเหล่านั้นเนี่ยเราก็นำมาสรุป ว่ามันการประกอบการชุมชนนั้นมันมีพื้นฐานหรือลักษณะร่วมอะไรบ้าง ก็สรุปออกมาได้ว่า 1 การประกอบการชุมชนต้อง มีพื้นฐานมาจากความคิดสร้างสรรค์ 2 จากความอยากรู้อยากเห็น 3 จากจินตนาการของคน การทำประกอบการชุมชนนั้นเราต้องใช้จินตนาการค่อนข้างมาก เมื่อมีจินตนาการแล้วเราจึงแสวงหาความรู้ หาโน้ตฮาว หาเทคโนโลยีเพื่อที่จะประกอบการให้เป็นไปตามจินตนาการของเรา เราต้องทำงานในท่ามกลางความเสี่ยง และสุดท้าย เราต้องทำงานร่วมกับคนหรือภาคส่วนอื่นได้ด้วย ทั้งหมดนี้คือลักษณะร่วมของการประกอบการชุมชน เพราะนักศึกษาลองทบทวนดูนะครับว่าวันนี้ เราได้เริ่มต้นด้วยความคิดสร้างสรรค์แล้วหรือยัง ในการวางแผนธุรกิจในการทำโครงงานของเรา สิ่งที่เราคิดอยู่นั้นมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ไหม เมื่อได้ความคิดแล้วเราอยากรู้อยากเห็นแสวงหาหรือเปล่า จินตนาการของเราคืออะไร ความเสี่ยง และความร่วมมือกับภาคส่วนอื่นหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือกลุ่มเป้าหมายทางสังคมของเรา ทีนี้เมื่อเราพูดถึงการประกอบการชุมชนสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้ก็คือระดับของการประกอบการชุมชน หรือบางครั้งเราเรียกว่าเป็นห่วงโซ่ ของการผลิต การประกอบการชุมชนนั้นเริ่มจาก เราสามารถทำที่ต้นน้ำ กลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำได้ นักศึกษาบางคนอาจจะถนัดที่ต้นน้ำ เราก็ทำที่ต้นน้ำ แล้วก็เข้าสู่ การตลาดหรือปลายน้ำ เอาผลผลิตของเราไปสู่ ผู้บริโภค กลางน้ำ เราแปรรูป บางครอบครัวบางคนสามารถเอาผลผลิตของตัวเองมาแปรรูปแล้วส่งต่อไปที่ปลายน้ำคือการตลาด บางท่านอาจจะเริ่มที่ปลายน้ำ เป็นการทำธุรกิจ ในการซื้อขายซึ่งเทคโนโลยีในวันนี้เอื้ออำนวยให้เป็นอย่างยิ่ง เพราะระดับของการประกอบการของชุมชนนั้นจึงทำได้ทั้งที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เพราะนักศึกษา ก็ต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เราถนัดที่สุดเป็นอันดับแรก ใครถนัดต้นน้ำก็ให้เริ่มต้นที่ต้นน้ำบางท่านอาจจะเริ่มต้นที่กลางน้ำบางคนอาจจะเริ่มที่ปลายน้ำ อันนี้ขอให้ใช้ สติปัญญาของเราวิเคราะห์ให้ดี เพราะ ข้อจำกัดของคนเราในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆหรือทำกิจการใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถทำเองได้ทุกระดับหรือทุกขั้นตอน เพราะเราต้องจับในสิ่งที่เราถนัดที่สุดมาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วค่อยๆพัฒนาไป ส่วนรูปแบบของการประกอบการนั้นพบว่าเราสามารถประกอบการชุมชนได้3รูปแบบ อันแรกสุดก็คือเป็นธุรกิจของครอบครัว เป็น Family Business ของเรา เป็นธุรกิจที่สมาชิกในครอบครัวช่วยกันทำขึ้นมา อันที่สองก็เป็นกลุ่มธุรกิจ เช่นเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเป็นสหกรณ์อย่างนี้เป็นต้น สามก็เป็นนิติบุคคล เช่นเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นบริษัท หรือเป็นวิสาหกิจชุมชนแบบนิติบุคคล ซึ่งอันนี้ก็จะ ทำให้นักศึกษาสามารถเลือกรูปแบบของการประกอบการ ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับตัวเองได้ บางท่านอาจจะทำเป็นธุรกิจครอบครัว แต่อย่าลืมว่าเมื่อเราเป็นธุรกิจครอบครัวเราก็ต้องมีกลุ่มเป้าหมายทางสังคมให้ชัดเจน เช่นเราจะ ขายข้าวสาร ใครคือกลุ่มเป้าหมายทางสังคมของเรา ชาวนาใช่ไหมครับที่เราต้องดึงเขามาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิตและในกระบวนการประกอบการของเรา นะ เราจะช่วยให้ชาวนาเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิต ดีขึ้นได้อย่างไรเมื่อเขามาร่วม ธุรกิจกับเราอย่างนี้เป็นต้น